เจ๊ จะผูกคอตายกับลูกแล้วถ้าไม่ได้คุณแอมอ่ะเจ๊ไม่รู้จะชีวิตจะเป็นยังไงเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้เกิดบ่อยมากเลยแล้วพี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่ทรงคุณค่าถ้าเราให้ราคากับสิ่งนี้นะคะอย่าไปโฟกัสว่าตัวเงินอะไรเงี้ยเงินน่ะคุณต้องได้อยู่แล้วคุณทำงานแต่คุณค่าในการเป็นมนุษย์อะค่ะมันสุดยอดจริง
สวัสดีครับ Become The Agent Podcast EP นี้นะครับผมก็อยู่กับนายหน้าอีกหนึ่งท่านที่ต้องบอกว่าเฮ้ยพอได้รู้เบื้องหลังเบื้องลึกแล้วอยู่ในวงการนายหน้าเนี่ยมาถึง 17 ปีเลยนะฮะถ้ามองตัวเลขตรงนี้มันมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งผมคิดว่านายหน้าท่านนี้เขาอาจจะผ่านตั้งแต่ยุคที่ออนไลน์ยังไม่บูมทีนี้ก็เลยอยากจะรู้ว่าในช่วงออฟไลน์เนี่ยมันเป็นยังไงกับช่วงออนไลน์เนี่ยมันเป็นอย่างไรและอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยอยู่ในวงการนายหน้ามาอย่างยาวนานถึง 17 ปีนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่วันวิสาเลยว่าพี่แอมนะฮะสวัสดีครับพี่แอมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อวันวิสาปัญจรงคะนะคะเป็นเจ้าของบริษัทวันวิสา Property ค่ะ
เดี๋ยวเราจะคุยกันไปถึง background นะครับว่าพี่แอมเมื่อก่อนหน้านี้แบบทำงานอะไรมาก่อนแล้วก็มาเป็นนายหน้าได้อย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคครับทีนี้ป้าอยากรู้ว่าก่อนที่พี่แอมจะมาเป็นนายหน้าครับทำงานด้านไหนมาก่อนครับ
พี่ทำงานด้านระดมทุนค่ะบริษัทGreenpeace Southeast Asia ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ทำอยู่สักพักหนึ่งแล้วรู้สึกไม่ตอบโจทย์ตัวเองก็เลยพยายามหางานก็เลยได้มาเป็น AE ของบริษัทอสังหาเล็กๆบริษัทหนึ่งนะคะซึ่งตอนนั้นเขาซื้อทรัพย์ธนาคาร SCB มารีโนเวท
ครับ อ่าฮะ
แล้วขาย
อืม
แล้วพี่ก็เป็นคนอยู่เบื้องหลังทำเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ support ในการขายเราก็รู้กระบวนการการขายรู้ process ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็เลยมันก็เหมือนแบบซึมซับเข้าไปว่ามันก็ไม่ได้ยากเนอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วสักพักเราก็เห็นช่องทางก็เริ่มเอาไปลงโฆษณาในเว็บไซต์ฟรีสมัยก่อน
ครับ
แต่ก่อนไม่มีเสียตังค์หรอก <laughs> ไม่ต้องลงทุนนะคะแล้วก็อ้าวกลายเป็นได้มีลูกค้าทักเข้ามาเฉยเลย
อืม อ่าครับ อืม
อ้าว เจ้านายก็แบบให้ตังค์ด้วยนะ
ครับ
ก็เลยแบบก็เลย มีแรงกระตุ้นว่าแบบ อ๋อทำอย่างนี้นะ
น่าสนใจ อ่า
แล้วก็กระบวนการการโอนการอะไรมันก็เราก็รู้หมดแล้วเราทำเป็นหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจับพลัดจับผลูก็เลยทำมาเรื่อยๆค่ะ
ครับ แสดงว่าณตอนนั้นที่เรา เปลี่ยนงานมาเป็นนายหน้ามันเป็นด้วยความที่แบบความบังเอิญแล้วกันที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกับอาชีพนี้แล้วเราก็ด้วยความที่เรารู้กระบวนการทั้งหมดทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วณตอนนั้นที่พี่แอมบอกว่าเอาทรัพย์ไปโพสต์ขายเนี่ยอันนี้คือทรัพย์จากที่ไหนครับณตอนนั้น
ก็เอาทรัพย์จากในบริษัทก่อนค่ะพอเอาทรัพย์จากในบริษัทเนี่ยแล้วมันก็มีช่วงหนึ่งที่เรา
อืม
drop ไปที่เราไปอยู่บ้านเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็พักไปช่วงหนึ่งประมาณปีกว่าๆแล้วเราก็เริ่มเข้าอินเทอร์เน็ต พี่เป็นคนชอบ
อืม
เขาชอบในโลกโซเชียลเนาะทำก็พยายามไปหาเอ้ยที่ไหนดีน่าสนใจแล้วก็
อ่า
ครั้งแรกนี่คือจับทรัพย์แถว ลาดพร้าว
ครับ
คอนโด family คอนโดค่ะแล้วก็กลายเป็นไปไปมาๆก็ไปคุยกับคนไม่รู้จัก
อือฮึ
เริ่มจากคนไม่รู้จักเขาก็เลยฝากทรัพย์ ฝากห้องฝากอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นพี่ก็ขายที่นั่นไป 7-8 ห้อง
อืม
ก็ขายได้แล้วก็เราก็เลยมาจับที่ดินก็ไปเรื่อย
อืม
ไหลยาวเลยค่ะ
ครับทีนี้ถ้าเรามองตอนนั้นนะครับความรู้สึกแรกตอนที่ เราได้รู้จักกับอาชีพนี้แล้วกันเนาะณตอนนั้นเรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับว่ามันเอ้ยมันน่าสนใจยังไงถึงน่าดึงดูดให้เราแบบเราอยากลองทำ
มันเหมือนว่าเราทำได้อะแล้วมันอยู่ในสายเลือดเราทำจนแบบ เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราทำคือ passion ตอนนั้นมันก็เป็นเรื่องเงินด้วยเนาะว่าเราได้ตังค์แล้วเราก็ทำก็สนุกก็ทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ อืม
ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่ลงตัวกับเราที่สุดแหละ
อืมทีนี้ท่านในมองเรื่องของความรู้ณตอนนั้นนะพี่แอมหาความรู้เรื่องเกี่ยวกับอสังหาหรือเกี่ยวกับอาชีพนายหน้าจากช่องทางไหนครับ
สมัยก่อนน่ะพี่ต้องบอกตรงว่าไม่มีนะคนที่มันจะมาสอนเราอะไรอย่างเงี้ยว่า
อืม ใช่ผม ใช่ครับ
how to become the agent อะไรอย่างเงี้ยจับเสือมือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
สมัยก่อนไม่มีเลยพี่ก็ต้อง
ใช่ใช่ครับ
ครูพักลักจำเอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้อง
อ่า
เหมือน เราก็ต้องเรียนรู้จากลูกค้าเราว่ามาทรงนี้เราจะต้องประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราต้องหาความรู้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยไม่มีเลยจริงๆไม่เหมือนสมัยนี้
อืม ครับ อืม ใช่ใช่ครับ
ที่เยอะมาก
เพราะฉะนั้นถ้ามองกลับไปนะตอนนั้นโอเคถ้าอย่างที่พี่แอมพยายามจะบอกคือว่าเหมือนเราลงมือทำกับมันเรียนรู้ไปพร้อมกันกับการทำว่าโอเคเคสแบบนี้มันเป็นแบบนี้มีปัญหานี้เราแก้ไขยังไงหรือไม่เรื่องของเอกสารกรมที่ดินต่างๆเนี่ย
ใช่ ใช่
เราจะรู้วิธีนะกรมที่ดินเขาจะแจ้งมาว่าเราต้องแก้ปัญหายังไงถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ว้าว
เราก็เรียนรู้ไปพร้อมกับลูกค้าลูกค้าก็น่ารักเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
บางทีก็มีข้อผิดพลาดบ้างแต่เราก็แบบ เราก็แก้ปัญหาได้สถานการณ์ ก็ไหลไปเรื่อยๆอะค่ะ
ครับทีนี้พอเรามองนายหน้าใช่ไหมครับเป็นอาชีพที่ต้องบอกว่าทำงานอยู่ตรงกลางเนาะมันจะมีทั้งทรัพย์แล้วก็ทางลูกค้าที่หาซื้อณตอนนั้นนะเราหาทรัพย์อย่างไรแล้วก็เราหาลูกค้ายังไงครับเพื่อให้มา
ค่ะ สมัยก่อนพี่หาจากอินเทอร์เน็ต
อืม ก็คืออินเทอร์เน็ตนะตอนนั้นแล้ว
ใช่พี่ก็เปิดอินเทอร์เน็ตว่าเอ้ยมีใครเป็นเจ้าของทรัพย์อะไรเงี้ย
อ่า
ส่วนมากเราก็จะไปหาในโพสต์ใต้ๆโพสต์บนๆคือเขาก็ขายเองกันได้เนาะ
ครับ อ่า
เราก็ไปหาล่างๆที่แบบเจ้าของน่าจะไม่ค่อยไม่เก่งเรื่องการขายมากนะเราก็โทรคุยกับคนไม่รู้จักด้วยทักษะที่พี่แบบเคยอยู่ในสายประกันอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะ
อืม ครับ อืม
ชินกับการที่แบบคุย
มี skill การคุยอยู่แล้ว
ก็แบบเราก็จะคุยเก่งอะไรเงี้ย
ครับ
บางทีคุยกันก็สนิทสนมกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วลูกค้าล่ะครับลูกค้าที่มาหาซื้อเรา
ลูกค้าขึ้นมาคือพี่เอาไปลงในแพลตฟอร์มฟรีสมัยก่อน
อ่า ครับ
ฟรีสมัยที่ โอ้ถ้าบอกก็ต้องรู้ชื่อเนาะคือเป็นเว็บไซต์ที่ดังมากแล้วก็เขาให้ลงฟรีพี่ก็
อ่า ครับ
อัดทุกสิ่งทุกอย่างเลย โอ้โหแล้วก็โอนรัวๆเลยมาไหลยาวมาเรื่อยค่ะ
ครับทีนี้แล้วณตอนนั้นน่ะเราปิดเคสได้เยอะไหมฮะในช่วงแรกที่เราก้าวมาทำ
ปิดได้นะคะก็คือรายได้สม่ำเสมอมากซึ่งเป็นอะไรที่
เรื่อยๆเลยเหรอครับ อืม
เซอร์ไพรส์ตัวเองเหมือนกันว่าเราเหมือนทำเล่นๆเราเหมือนทำแบบไม่ได้แบบคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเอ้ยชีวิตเปลี่ยน
อ่า
อยากได้อะไรก็ได้ซื้อของได้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูแลที่บ้านได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
พี่ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น way ของพี่แล้ว
อืม แสดงว่าณตอนนั้นอาจจะไม่ได้จริงจังมาก
พี่ทำเล่นๆ
ทำเล่นๆ
ทำเล่นๆใช่
แล้วกลับได้ผลตอบรับที่ดี อ๋อแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับพอรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อาชีพที่เล่นแล้วฉันจะต้องจริงจังกับมันแล้วถ้าจริงจังน่าจะได้อะไรมากกว่านี้กับมันหรือเปล่า
พี่อ่ะ พี่อ่ะขายคอนโดอยู่ประมาณ6 เดือนนะคะ
ครับ
แล้วบังเอิญไปจับที่ดินเปล่าผืนหนึ่งตรงประดิพัทธ์
อืม อุ้ยทำเลดีนะครับ
ประมาณ200 ล้านถ้าจำไม่ผิดนะคะ
ครับ
แล้วก็ บังเอิญก็ลงในแพลตฟอร์มเดิม
อือฮึ
แล้วบังเอิญอีกทีนึงก็ลูกค้าก็มาซื้อเงินสด
ครับ
แต่ว่าก็มันก็มี story นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้พี่ต้องแบบ
อ่า
action นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เคสนั้นก็ โอ้สาหัสสากรรจ์อยู่เหมือนกันแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
อ๋อมันก็ไม่ยากนะการที่จะได้เงินก้อนใหญ่ๆเงินล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับถ้ามองที่ดิน200 ล้านคอมมิชชั่นก็น่าจะ
แต่มันก็มี partner ไงมีหลายปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าโคโค อ่า แต่ถ้าเราเจาะไปที่อย่างพี่แอมบอกว่ามันบังเอิญเนาะหลายอย่างแต่ผมเชื่อว่าในความบังเอิญเนี้ย
ค่ะ
มันไม่ได้บังเอิญแบบจริงหรอกมันมีส่วนหนึ่งคือเราด้วย
ใช่
เราวิ่งเข้าหาโอกาสหรือเปล่าณตอนนั้นเป็นยังไงครับเราไปเจอที่ดินตรงนี้ยังไงอาจจะช่วยอธิบาย
ใช่ค่ะ ก็เหมือนแบบมีคนบอกต่อๆมาแล้วเขาก็ติดต่อมาหาพี่อะไรเงี้ยเอ้ยมีที่ดินตรงประดิพัทธ์นะอะไรซึ่งมันไม่ได้อยู่ในโซเชียลเลยนะไม่มีการประกาศขายเหมือนเขาขายกันเงียบๆ
ครับ ครับ
แต่เราเอามาขายในที่แจ้งแล้วลูกค้าก็ทักเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นดวงด้วยแหละ
อืม อืม
คนทำอสังหามันต้องมีดวงด้วยนะถ้าแบบ
ครับ
ไม่มีดวงเนี่ยทำ10 ปีก็ไม่ได้ตังค์
อืม
ค่ะมีนะ
ครับทีนี้ถ้าเรามาเจาะในเรื่องของการทำการตลาดแล้วกันเนาะอย่างที่พี่แอมเนี่ยอายุงานในหน้าบอก17ปีผมเชื่อว่าน่าจะผ่านมาทุกยุคการตลาดแล้วตั้งแต่ออนไลน์ยังไม่ดังจนถึงตอนนี้ทุกอย่างคือในออนไลน์หมดแล้ว
ค่ะ
ทุกทีนี้วิธีการทำงานมันมีความแตกต่างยังไงบ้างเราต้องปรับตัวยังไงบ้างครับเมื่อโลกมันเปลี่ยนไป
ยุคนี้นะคะเอเจนต์ที่เก่งๆเยอะมากเลยนะ
ครับ
แล้วเขาก็ รุ่นใหม่20กว่าไม่เกิน 30อะไรเงี้ยบางทีแบบ
อืม
โห โอนทีได้เป็นล้าน
อ่า
น้องที่รู้จักกันบางคน
ครับ
มีคนหนึ่งเก่งมากปิดยอดขายไป1,000 ล้าน
อือฮึ
พี่โอ้โห1,000 ล้านนี่พี่ต้องปิดประมาณ2 ปีไหมอะไรเงี้ยโอ้เก่งมากอะไรเงี้ย
<chuckles> อืม ไฟแรงนะครับ
ใช่มันอันเนี้ยคือดวงเขาล้วนๆเลยเขายังไม่ได้ลงแพลตฟอร์มอะไรเลยเขาเจอลูกค้าที่มีศักยภาพ
ครับ อืม
ค่ะแล้วก็ การทำงานในยุคนี้มันต้องแข่งขันกันมากขึ้น เพราะอย่างที่บอกเอเจนต์เยอะมาก
ครับ การแข่งขันสูง
การแข่งขันสูงใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็เราก็ต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา เราจะแบบ ใช้วิธีการเดิมไม่ได้แล้ว เราต้องกล้าพูดกล้าออกหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็พี่เนี่ยในอีก part หนึ่งของพี่เนี่ย พี่ก็เป็นโค้ชสอนอสังหาด้วย
ครับ
แต่ว่าเราก็จะเปิดคอร์สตามอารมณ์ ตามวาระโอกาสอะไรที่เรามันอำนวยเราอะไรเงี้ยค่ะ
จังหวะอา ครับ
แล้วก็ไม่ได้เปิดบ่อยๆอะไรเงี้ย เพราะว่านั่นแหละ
อืม
เราก็พยายามจะปั้นคนขึ้นมาที่คนที่มีศักยภาพอะไรเงี้ยค่ะ แต่ยุคนี้ทำงานยากขึ้นนะเพราะว่ามัน
อืม
โอ้โห การแข่งขันเยอะมาก แล้วก็ทรัพย์ชิ้นหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้มีเอเจนต์แค่เราคนเดียว
ครับ
บางทีเจ้าของเขาก็เปิดโอกาสให้เอเจนต์แบบ20คน30คนอะไรเงี้ย
อา
ซึ่งบางทีพี่ถ้าพี่เห็นในประกาศแบบเยอะๆ
ครับ
พี่ก็จะถอย แล้วพี่ก็จะไม่ยุ่งกับทรัพย์ตัวนี้
อืม
พี่ก็จะไปเล่นทรัพย์อื่นที่คนเขาไม่ขาย
ครับ
ใช่
อืม
ต้องดูดีๆอะค่ะ
อืม
ต้องเลือกทรัพย์
การแข่งขันสูงปรับตัวเยอะทั้ง
ใช่
เรื่องของในเรื่องของแง่ของบุคลากรด้วยที่เด็กใหม่ไฟแรง
ใช
ทิศทางการตลาดหรือว่าใดๆที่มัน
่ ใช่
โลกมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะฮะทีนี้ถ้าเรามองเรื่องของ
ใช่
วิธีการทำงานของ พี่แอมแล้วกัน แนวทางการทำงานเป็นไงบ้างครับเราสิ่งที่เราถือคติเลยในการทำงานอาชีพนายหน้า
ทุกอาชีพเนอะมันต้องมีความซื่อสัตย์
ครับ
ซื่อสัตย์แล้วก็ถ้าเราซื่อสัตย์กับลูกค้า ซื่อสัตย์ไม่ทั้งผู้ซื้อผู้ขายเนี่ย สิ่งที่ได้ตอบกลับมาเนี่ยมันมหาศาลมากเลย เพราะว่าเขาอ่ะจะบอกสิ่งนี้อ่ะต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ต้องจริงใจกับเขา
อืม
เราไม่ได้ทำอาชีพนี้เพื่อเราจะหวังเงินกับเขา
ครับ
เราอย่าไปโฟกัสว่าเฮ้ยฉันจะเอาเงินเธออะไรเงี้ย
เงินอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่
อา
ลูกค้าระดับเนี้ยเขารู้นะว่าคุณมาเพราะอะไร
เจตนาที่แท้จริงของคุณคืออะไร
เจตนาใช่คือเขามองเข้าไปในลึกก้นบึ้งของเราว่า
ครับ
เฮ้ยคนเนี้ยเขามาแบบเป็นเพื่อนเรานะ เขามาช่วยเหลือเรา เขามาแบบทำให้เราได้ทรัพย์ที่มีคุณภาพ
อืม
เขาจะมองเรามีคุณค่า แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งถ้าเรามองว่าฉันมาเพื่อฉันจะมาเอาเงินกับคุณ
อืม อืมๆ
เขาอ่านเกมออก
ครับ
แล้วเขาจะคบคุณแค่ครั้งเดียวหรือครั้งนั้นมันอาจจะไม่มีการซื้อขายก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นพี่ย้ำกับ คนทุกคนที่อยู่ใกล้ชิดพี่นะคะที่มาเรียนกับพี่อ่ะก็คือความซื่อสัตย์
ครับ อืม
แล้วก็ความจริงใจที่ต้องมีให้ลูกค้า
ครับทีเนี้ยมันต้องบอกว่าอาชีพเนี้ยใครๆหลายๆคนเนาะต้องบอกว่าเขาจะมองว่าเป็นอาชีพที่ง่าย อาจจะเสริมหรือเปล่าก็ตามแต่อะไรเงี้ยแล้วก็เวลาที่เราคุยกันน่ะมันรู้สึกมันเหมือนง่ายแต่ผมเชื่อเลยว่า ระยะทางแล้วกันเนาะกว่าที่จะมาถึงปัจจุบันเนี้ยผมเชื่อว่าพี่แอมก็น่าจะประสบพบเจอปัญหาต่างๆมามากมายช่วยเล่าแบบสิ่งที่เราเจอมาตลอด17ปีได้ไหมครับ
เยอะ โอ้โห
หรือว่าสิ่งที่นายหน้าต้องเจอละกัน
ในหน้าต้องเจอเหรอคะก็คือต้องเจอในเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์ของคน
ใช่ใช่ อืม
ต่อให้เราเป็นคนซื่อสัตย์ใช่ไหมคะแต่ว่าคนฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยเขาไม่ซื่อสัตย์
ครับ
อย่างที่แปลงใหญ่ที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อกี้
อ่าฮะครับ
ก็คือมันก็มีการ หักหลังนายหน้ากันเกิดขึ้น
อ่า
เพราะค่าคอมมันประมาณ10ล้านบาทอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาไปทำส่วนต่างกันพี่ก็มาทราบวันที่มันโป๊ะว่าแบบเฮ้ยเราจะไม่ได้ตังค์เขาจะ
โอ้ อ๋อ
ไปโอนกันเองอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เอ้า พี่ก็ไปเฝ้าที่กรมที่ดินให้เจ้าที่เฝ้าปรากฏไปโอนกันจริงๆพี่ก็ดราม่าเลยค่ะ
อืม อืม
คือเขาเป็นคนมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยแต่พี่ตอนนั้นพี่เป็นเด็ก
ครับ
อายุประมาณ26 27เองมั้งอะไรเงี้ย
อ่ะ เพิ่งเข้าวงการมาแล้วกันเนาะ
ใช่เพิ่งเข้าวงการแล้วเราเคยขายแต่คอนโดมาก่อนอันนี้เป็นการขายที่ดินครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วโดนโกงก็แบบอ้าวช็อกร้องไห้ใหญ่เลยอะไรเงี้ยดราม่าแบบ
อืม โอ้
จะแลกท่านจะแลกเหรอคะเราโนเนมนะ
อืม
พี่ก็ตั้งทนายเตรียมเรื่องจะฟ้องสรุปก็
อืม
เกลี่ยกันไปเกลี่ยกันมาก็ ลูกค้าก็บอกว่างั้นเราให้คุณแค่5ล้านละกันอะไรเงี้ยมันก็
อืม
กลายเป็นจาก10ล้านเหลือ5ล้านแต่ก็ดีกว่าไปฟ้องร้องกันเราก็
อืม
ทีมงานบอกยอมอ่ะยอมก็ยอมอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือส่วนแบ่งพี่แอมได้ตอนนั้นค่าทำงานคือ5 ล้านบาท
ใช่ทีมพี่นะคะแล้วก็แบ่งกันอะไรเงี้ย
ทีมพี่อะ แบ่งกันอืม
ใช่ แล้วก็โดนในทีมนายหน้าหลอกกันอีก
อ่ะฮะ
ก็ มันดราม่า
อืม
แต่พี่ก็ถือว่าพี่ซื้อประสบการณ์
ครับ
เพราะมันสมัยก่อนเราไม่รู้นี่ว่าเราต้องระวังอะไร
อ่ะก็จริงพี่เพราะว่ามันเป็นเคสใหญ่เคสแรกด้วยเนาะ
ใช่ใช่
แล้วเราก็มือใหม่ด้วยถ้ามองย้อนกลับไปนะครับพี่โอเคครับ
ใช่ ใช่ ประสบการณ์
ครับทีนี้ในเคสนั้นอ่ะมัน สอนอะไรเราบ้างครับแล้วเรานำมาปรับใช้ ในการทำงาน
สอนว่า คือบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้จัก โคโบของเราอะนะคะ
อืมครับ
ว่าอะไรมันคืออะไรอะไรเงี้ยจนกว่าจะ finally แล้ว
อืม
พอมารู้เสร็จสถานการณ์มันบีบบังคับให้เราต้อง ดำเนินเกมต่อไป
ครับ
มัน คือมันแบบ บางสิ่งบางอย่าง control ยากจริงๆนะ
อืม
ต่อให้เราซื่อสัตย์ต่อให้เราอะไรก็ตามอะไรเงี้ยแต่หนทางระหว่างนี้อะไรเงี้ยที่เราไปพบเจออะไรเงี้ย
ครับ
มันก็ต้องทำให้เรา ระวังระวังระวังคน
ระวังตัวมากขึ้น
ระวังตัวมากขึ้นแล้วก็ต้องคิดอะไรให้รอบคอบมากขึ้นกว่าที่จะสื่อออกไปกับอีกฝั่งนึงอะไรเงี้ยต้อง
อืม ครับ
บางทีอย่าบางอย่างมันพูดทั้งหมดไม่ได้อ่ะ
อืม
บางอย่างมันต้องมีลับลวงบ้างนะอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็ต้องบางทีในหน้ามันก็ต้องมีแบบ
อืม
ทริคนิดนึง
3R
แบบทำยังไงให้มันผ่านไปได้นะอะไรเงี้ย ค่ะ
ครับทีนี้มีเรามาคุยเรื่องของเราเจอปัญหาแล้วอยากรู้ว่ามีเคสไหนเคสแบบที่ทำให้เราแบบอุ๊ยใจฟูหรือว่า fulfill ไหมครับที่แบบได้ช่วยเหลือคนอะไรเงี้ย
อ๋อเยอะมากเพราะว่า
ครับ
บางทีลูกค้าพี่อ่ะก็มาแบบร้อนมากเลยนะคะแบบ
อืม
เดือนนี้จะโดนยึดแล้วถ้าไม่ขายเดือนนี้
ครับ
เขาจะไม่เหลืออะไรแล้วจากเงินที่เขาจะต้องได้ประมาณล้านหนึ่งอ่ะ
อืม
เขาจะไม่ได้เงินแล้วหรือว่าโดนยึดบ้านไปฟรีๆอะไรเงี้ยเหตุการณ์แบบนี้เกิดกับพี่บ่อยมาก
ครับ อืม
โดยเฉพาะเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
บ้านหลังนั้นขายมานานมากอยู่มาวันนึงเกิดขายได้ แล้วก็อยู่ในกระบวนการที่พี่จะคุยว่าจะปิดบัญชีอะไรอย่างเงี้ยจะนัดโอนกันเมื่อไหร่ลูกค้าผู้ขายอะค่ะโทรมาร้องไห้กับพี่ว่าคุณแอมเจ้ขอบคุณคุณแอมมากเลยนะ
อืม
ที่ทำให้เจ้รอด ถ้าไม่ได้คุณแอมอะเจ้ไม่รู้จะชีวิตจะเป็นยังไงเนี่ยเจ้
อืม
จะผูกคอตายกับลูกแล้ว
โอ้
แล้วเขาอ่ะโดนมิจฉาชีพหลอกเงินไปประมาณ3 ล้าน
ครับ
เพิ่งโดนไปแบบ
อืม
แต่ณวันที่พี่ขายเขาได้เขาเหลือเงินประมาณล้านหนึ่งเงินล้านหนึ่งอ่ะไปต่อชีวิตเขาแล้วครอบครัวได้อีกอะไรเงี้ย
อืม
พี่โอร้องไห้ตามแบบ โอ้มันเป็นหน้าที่ของแอมดวงเราที่เราจะต้องได้เกื้อกูลกันอะไรเงี้ยมันก็ นอกเหนือจากเงินก็คือความภูมิใจว่าความแบบ เฮ้ยเขารอดตายนะเขาแบบแม่ลูกจะไปผูกคอตายกันแล้วอะไรเงี้ยมันแบบ
อืม
โอ้แล้วพี่ก็เอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้ลูกฟังว่าแบบ เนี่ยมันเป็นอาชีพที่ทรงคุณค่ามากนะลูกอะไรเงี้ย มันทำให้คนเนี่ยเขา ผุดขึ้นมาจากน้ำเด้งขึ้นมาเลยอะไรเงี้ย
อืม ลืมตาได้จากปัญหาที่เขาแบกรับเอาไว้เราเลยช่วยเขา
ลืมตาอ้าปากใช่ ใช่ มันก็คือแบบเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้เกิดบ่อยมากเลยแล้วพี่ก็รู้สึกว่า
อืม
มันเป็นอาชีพที่ทรงคุณค่าถ้าเราให้ราคากับสิ่งนี้นะคะ
อืม ให้ราคากับอาชีพแล้วเราโฟกัสกับมันให้ถูกจุด
ใช่ ใช่ อย่าไปใช่อย่าไปโฟกัสว่าตัวเงินอะไรเงี้ยเงินน่ะคุณต้องได้อยู่แล้วคุณทำงาน
อ่ะถูกครับใช่อันนี้เรื่องจริงครับ
ใช่แต่คุณค่าในการเป็นมนุษย์อะค่ะในการ
อืม
มันสุดยอดจริง
จริงครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยคนทำนายหน้ามันเขาทำเพื่อเงินแต่เรามองในตัวเนื้องานนะใช่เราทำงานและทำงานก็ต้องได้เงินอย่างที่พี่แอมพูดแหละครับ
ทุกอาชีพ
แต่ทีเนี้ยเจตนารมณ์ของเราเรายืนจุดไหนมากกว่าว่าเราโฟกัสที่ได้ช่วยเหลือคนหรือว่าได้ทำงานของเราให้เต็มที่ก่อนแล้วผลลัพธ์เนี่ยมันก็จะตามมาหาเราเอง
ใช่
ทีนี้ถ้าเราให้เปรียบเทียบแล้วกันเนาะว่าเรื่องสบายๆว่าถ้าให้เปรียบเทียบอาชีพนายหน้าเป็นเพลงแล้วกันสักหนึ่งเพลงพี่แอมมี
เพลงพี่อะค่อยนึกชื่อไม่ค่อยนึกชื่อเพลง
หนัง <laughs>
นึกชื่อเพลงไม่ออกแต่ถ้าเอาเป็นหนังนะ
อ่า
ธีมหนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็น
ครับ
มันบางทีมันก็มี comedy เนาะบางทีมันก็มี
อ่า
sad เนาะบางทีมันก็มีแบบหลากหลายอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแบบ
อืม
หลายอารมณ์ บางทีก็โศกนาฏกรรมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกัน
อ่า แสดงว่าถ้าอย่างที่พี่แอมพยายามสื่อว่ามันเป็นอาชีพนายหน้าเป็นอาชีพที่ หลากหลายมากๆในทุกมิติ
ใช่
บางวันก็สนุกสนาน comedy ได้บางครั้งบางคราวก็มีดราม่าอย่างที่พี่แอมบอกว่า
ใช่
background ของลูกค้าเขาแบบอุ้ย เขาไม่ไหวแล้วเขาต้องการจะขายบ้านหลังนี้บางครั้งก็ต้อง
ใช่
เล่ห์เหลี่ยม
เออใช่
หักเหลี่ยมโหดกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ บางทีก็ต้องแบบบู๊กันบ้าง
อ่า
ตามล่ากันบ้างอะไรอย่างเงี้ยจริงนะจริง
<laughs> ตามล่าเลยเหรอครับ อืม
มันหลายอย่างเลยบางทีนัดโอนไม่ไปโอนอย่างเงี้ยแล้วก็อ้าวยังไงก่อนงงมากเออเทวันโอนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โดนเทซะงั้น ครับ
แล้วก็มีนัดดูบ้านไม่มาดูบ้าน นัดกันดิบดีเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืมรักลวงหลอกก็เข้ามา
โอ้ มิดก็เยอะ
อ่า เป็นมิตรใช่ไหมครับ
มิด <laughs> มิดเยอะมากวันๆก็นั่งบล็อกแต่มิดนะเนาะเยอะ
<laughs> เออ อืม โอเคครับทีนี้พี่แอมตอนเนี้ยถ้าปัจจุบันครับโฟกัสทรัพย์ประเภทไหนครับที่เรา
พี่จะโฟกัสทรัพย์ที่มูลค่าสูงประมาณ5ล้านขึ้นไปค่ะ
อืม
5ล้านขึ้นไปแต่ถ้าต่ำกว่านั้นต้องเป็นลูกค้าที่ VIP จริงๆนะแล้วก็แบบเป็นลูกค้าที่พี่แบบ
ครับ
เกรงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเป็นลูกค้ารายใหญ่แต่แบบเออน้องแอมพี่ฝากหน่อยลูกค้าคนรู้จักพี่อะไรเงี้ยพี่ก็จะไปทำให้เขา
อืม อืม
อารมณ์เกรงใจอย่างเงี้ยค่ะมี
อ๋อก็จะเป็นแบบพวกบ้านคอนโดแล้วก็ที่ดิน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าจะ
คอนโดพี่ไม่ค่อยเน้นนะคะพี่เน้นตอนนี้เน้นเป็นที่ดินเน้นเป็นบ้าน
อืม
บ้านระดับบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระดับ luxury ราคา5 ล้าน up ไปเลย
ใช่ใช่ค่ะ
นี่กลุ่มลูกค้าที่เราโฟกัสอะครับพี่แอมนะตอน
เป็นกลุ่มลูกค้าระดับบนนะคะ
ระดับบนหมดเลยใช่ไหมคนไทยต่างชาติ
ใช่ค่ะ ใช่คนไทยค่ะคนไทย
อืม ทำไมพี่แอมถึง ทำงานอาชีพนี้ได้อย่างยาวนานหรือว่าเราอาชีพนี้มันมีความน่าสนใจยังไงแล้วกันนะมีเสน่ห์ตรงไหนที่เราแบบเราอยู่กับมันได้มาถึง17ปี
อาชีพนี้นะคะก็คือแต่ละวันเราเจอคนแต่ละแบบเลยนะ
อืม
มันไม่มีแพลตฟอร์มที่มันแน่ชัดเลยว่าวันนี้ฉันจะเจอหนังเรื่องอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เจอลูกค้าคนนี้มาทรงนี้อ้าวกลายเป็นมิตรเฉย
อ่า
อาจจะลูกค้าคนนี้มาเป็นแบบดราม่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ต้องเลือกนะคะแล้วก็
อืม
มันสนุกอ่ะมันสนุกตรงที่เราพบเจอคนมากมายแล้วเราก็ต้องเรียนรู้คนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ก็เป็นอาชีพที่เจอผู้คนหลากหลายก็จะมีเขาเรียกว่า
ใช่
challenge ทุกวันแล้วกันเนาะที่เราต้องคอยแก้ปัญหา
challenge ใช่ ใช่
ให้กับลูกค้า
คือนึกมุกไม่ออกนะว่าวันนี้จะต้องเจอเรื่องอะไรอะไรเงี้ยค่ะมันก็ตื่นเต้นทุกวันค่ะ
อืม ทุกวันเลยว่าตื่นมา
ทุกวัน
ลูกค้าไปเปิดบ้านลูกค้าจะเป็นยังไงจะมาไหม
ใช่ ใช่จะมาไหม
<laughs>
เออสมัยแรกๆนะลุ้นนะว่าเอ้ยฉันนัดเนี่ยแล้วเขาจะมาไหมเพราะว่าโดนเทบ่อยไง
อืม ครับ
อยู่ดีก็ อ่านไลน์แล้วไลน์ก็ไม่อ่านโทรก็ไม่รับเป็นอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อ่า
แล้วเราขับรถบางทีไปชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่าทีเนี้ยมันก็จะโยงมาเรื่องตรงที่ว่าเราเป็นตัวกลาง
ค่ะ
เราต้องบริหาร
โอ้โห
ความต้องการของแต่ละฝั่งที่เขาจะแบบมันดูอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันจะ
ใช
ย้อ่นแย้งกันนะตรงเนี้ยแล้วในบางครั้งเราก็ต้องอยู่กับความผิดหวังซ้ำๆที่ว่าเอ้ยลูกค้าเทหรือว่าลูกค้าไม่เซ็นอะไรต่างเงี้ยผมอยากรู้ว่าพี่แอมมีวิธีจัดการกับความรู้สึกของเรายังไงบ้างอะไรเงี้ยครับเป็นผมก็ยังไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะแบบ
ค่ะ คืออย่างที่พี่บอกอะค่ะว่าเราต้องรักษาใจในแดนบวกเราต้องทำใจให้มันเสถียร
ครับ อืม
ว่าอ๋อเขาอยากซื้อถูกอันนี้ก็อยากขายแพง
อา
ไม่เป็นไรตรงกลางอยู่ตรงไหนเราก็เอาตัวเลขมาดีดซิเอ๊ยยังไงนะมันดิฟกันอยู่เท่านี้นะ
ครับ
ไอ้คนนี้ถอยตรงนี้ได้ไหมเรารู้แล้วนี่เขาอยากได้ถูกไหม
ครับ
คนนี้ก็อยากขาย
อา
แล้วก็พี่คะนี่อีกนิดเดียวเองเนี่ยนี่ก็อีกนิดนึงสุดท้ายก็มาเจอกันตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็มีทั้งเคสที่จบได้แล้วจบไม่ได้
อืม ครับ
บางทีมีเคสที่ต่อแล้วไม่เอาก็มีแต่เราต้อง
อืม
คุยกับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายให้ดีๆว่าแบบ
ครับ
แน่นะ
อืม
ต่อนี้คือซื้อนะคะไม่ใช่ต่อแล้วเทนะไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเราต้องคุยดีๆแล้วก็
อืม
สุดท้ายต้องกลับมาที่ใจของเรา
ครับ
เพราะมันอาชีพเราเนอะเราต้องอยู่กับมันทุกวัน เราต้องเจอคนแบบร้อยพ่อพันแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอทั้งดีและไม่ดีน่ารักไม่น่ารัก
อืม อืมใช่ครับ
แต่เราต้อง เสถียรก่อนอะเราต้อง
อืม
สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะรัก
อืม นั่งสมาธิ
ษาใจในแดนบวกแล้วก็ฟังแต่สิ่งดีๆค่ะ อย่างนั้นแหละฟังแต่เรื่องดีๆไม่ใช่แบบ นู่นนี่นั่น อย่าปล่อยให้ใจมันแบบฟุ้งอะค่ะ
อืม
ดีที่สุด
อย่าพยายามอย่าคาดหวังมากเกินไปอย่าเร่งเร้าตัวเองมากเกินไป่
อย่าไปคาดหวัง ใช
เราอยู่กับบนพื้นฐานความจริงความต้องการของคนให้เป็นถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าเราไปเร่งเร้าหรือว่าเราแบบ
ไม่จบหรอก
ไม่จบ
ถูก
เราอะตัวในใจเราไม่สงบแล้ว
เราอะตายถูก
ผมเข้าใจที่พี่แอมสื่อแล้วว่าถ้าเราในใจของเรามันเร่าร้อนหรือว่าไม่สงบอะมันส่งผล ไปหมดเลย
ถูก
อืม
แล้วทั้งฝ่ายทั้งสองฝ่ายเขาก็จะรู้ด้วยว่าอุ๊ย นี่อยากขายแหละ
เร่งเหลือเกินอย่างเงี้ย
อยากได้ตังค์แน่นอนบางทีบางเรื่องบาง story พี่ต้องปล่อยให้นิ่งไว้ก่อน พี่ก็เดี๋ยวเขาก็อ่อนเองเดี๋ยววันนี้ก็อ่อน
อืม
ถ้าอยากได้อะสองฝ่ายมันคุยกันรู้เรื่องอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เนาะบางทีมันแบบ diff กันหลักแสนเงี้ย
ครับ
ถอยกันนิดถอยกันหน่อย happy
อืม ครับณตอนนี้พี่แอมเปิดบริษัทมากี่ปีแล้วครับ ถ้าตัวบริษัทจริง
เปิดบริษัทน่าจะ10กว่าปีแล้วค่ะ
ๆอืม
12ปีได้
อะไรที่ทำให้พี่แอมตัดสินใจเปิดบริษัทอะครับถ้ามองว่าจริงๆอาชีพนายหน้าก็สามารถทำเป็นแบบตัวคนเดียวได้อะไรเงี้ยครับ
ก็มีผู้ใหญ่ที่นับถืออะค่ะก็บอกว่าถ้าอยากโตเนาะแอมต้องเปิดบริษัท
อืม อืม
เพราะหนึ่งความน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีมากมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งมันก็จริงแหละเพราะว่า เวลาเราเปิดตัวในรูปบริษัทมันก็จะมีความแบบลูกค้าก็ให้เกียรตินะ co-agent ก็แบบอุ้ยพี่แอมมีบริษัทด้วยเหรออะไรเงี้ยเขาก็จะมีความแบบ
อืม
นิดนึงอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆไม่เปิดบริษัทก็ได้แล้วแต่สะดวก
อืม อืม อืมแล้วแต่แต่ละบุคคลเลย
ใช่ค่ะแต่ถ้าอยากโตอ่ะมันต้องมีบริษัทเนาะ
อืมเพราะมันก็เป็นการแสดงในอีกแง่หนึ่งว่า
ค่ะ ใช่
เรามีความเป็นมืออาชีพนะเรามีการจดทะเบียนถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ บางที developer รายใหญ่เขาก็รับแต่เอเจนต์ที่เป็นมาในรูปบริษัท
อา
ที่มีหัวบริษัทเขาถึงจะรับเข้าไป ทำงานให้เขาใช่
ทำงานด้วย อืมทีนี้ครับถ้าคำถามสุดท้ายแล้วครับสำหรับคนที่อยากเป็นนายหน้าแล้วกันเนาะสิ่งที่ต้องมีคืออะไรบ้างครับ
ความซื่อสัตย์พี่ย้ำอย่างนี้
อืมอันนี้อย่างแรกเลยใครๆก็บอกความซื่อสัตย์สำคัญมาก
ความซื่อสัตย์ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะความซื่อสัตย์ความจริงใจ
ครับ อืม
นะคะแล้วก็ความรู้คุณต้องมีนะ
อืม
แล้วก็ คุณต้องอยู่ในแดนของ การเป็นคนดี
อืม
คนที่แบบไม่ได้หวังจะมาคดโกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอเจนต์สมัยเนี้ยบางคนเห็นออกข่าวเนี่ยไปรับเงินมาจำ
อืม
ค่าห้องมาแล้วก็แบบไม่ส่งให้เจ้าของอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็ความซื่อสัตย์แล้วมันทำให้เสื่อมเสีย เอเจนต์ที่ดีๆด้วยใช่แล้วเราแบบทำงานยากเนาะบางทีลูกค้าจะแบบเฮ้ย
อาวงการเนาะ
กลัวหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะแล้วก็ขยันเรียนรู้เพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีมันไปไกลมากแล้วก็
อืม
คอร์สสอนน่ะเยอะมากนะคะที่เป็นกูรูที่แบบ ที่ด้านอสังหาอะไรเงี้ยก็ หาความรู้อย่างพี่อ่ะพี่ก็เรียนตลอดนะพี่ก็เดี๋ยวไปเรียนคอร์สนั้นคอร์สนี้หาคนที่เขาเก่งกว่าเรา
ครับ อืม
เราก็ มีความรู้เวลาเราคุยกับลูกค้าอย่างเงี้ย เราเป็น consult ที่ดีลูกค้าก็เชื่อถือยุคนี้มันเป็นยุคที่เร็วมากนะ
ครับ
พริบตาเดียวแบบอ้าวเดี๋ยวตัวนี้มาใหม่ละ เดี๋ยวอย่างปีที่แล้วอ่ะพี่ยังไม่เริ่ม TikTok เลยนะพี่มาเริ่มช่วงปลายปีอะไรเงี้ย
อืม
ในขณะที่น้องเอเจนต์คนอื่นอ่ะ run ไปไกลแล้ว
อืม
แล้วก็มาเอ๊ะโอ้เราต้องเล่น TikTok ใช่ไหม
อะฮะ
เอาได้เอาไปลงเรียน ไปดูซิเขาสอนยังไงไปถามเพื่อนซิอะไรเงี้ยเราต้อง active ตลอดเวลาค่ะอย่าหยุดที่จะเรียนรู้
อืม
พี่อยากเป็นคนจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ดีเพราะว่าทุกครั้งที่พี่ออกไปทำงานเนี่ยพี่ก็จะ search แหละอ่ะเอ้ยคาเฟ่ไปนั่งรอลูกค้าที่คาเฟ่หรือว่าลูกค้ากลับแล้วไปนั่งคาเฟ่มันก็จะคือเหมือนเราไปเที่ยวด้วยอ่ะทุกวันเราทำวันให้มันมีความสุขถึงแม้วันนั้นเราจะโดนลูกค้าเทหรือลูกค้าไม่ซื้อแต่เราต้องจัดการอารมณ์ตัวเองของเราให้มันเสถียรแล้วก็บริหารใจเราให้มันอยู่ในระดับที่คงที่ค่ะ